ครับพบกับช่องวิถีชีวิตเด็กเชียงดาวนะครับ วันนี้เราจะทำไก่ อบเตานะครับแต่เราจะไม่ใช้ฟางนะครับ ไอ้นะครับเครื่องหมักนะครับจะมีรสดีนะครับแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ อาจจะมี เมล็ดผักป้อมนะครับแล้วก็ผักชีนะครับ ไปใช้ในการหมักไก่นะครับ นี่นะครับหมักไก่นะครับ นี่นะครับหมักไก่นะครับ ไม้จิ้มฟันแทงเข้าไปนะครับให้มัน เข้าเนื้อข้างในเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่เครื่องเยอะๆนะครับ นี่นะครับ แทงเข้าไปนะครับให้เข้าข้างในนะครับ นี่นะครับทำการก่อไฟแล้วนะครับ ก่อไฟเสร็จแล้วนะครับผมจะเอาไก่มาตั้งนะครับ นี่นะครับไก่นะครับเราจะเอา ปิ๊บมาคุมนะครับ นี่นะครับไก่นะครับ เดี๋ยวอีก15 นาทีมาดูกันนะครับว่าไก่จะสุก เป็นยังไงบ้างนะครับรอลุ้นกันนะครับ โอ้พอดีเลยนะครับนี่นะครับ ไก่อบนะครับ เราจะไม่ใช้ฟางนะครับ นี่นะครับจะหอมควันหน่อยๆนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวหาเศษผ้าก่อนนะครับ ถึง1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าไก่มันจะไหม้ไหมนะครับหรือว่าจะสุกหรือไม่สุกนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับ โอ้ยังไม่สุกนะครับเพื่อนๆ ยังไม่สุกนะครับ สีสันน่ากินมากเลยนะครับแต่น้ำข้างล่างนะครับแต่น้ำตรงหม้อนี่มันแห้งนะครับผมจะเติมน้ำไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้สีเหลืองสวยเลยนะครับผ่านไป1ชั่วโมงนะครับ แบบนี้ก็สวยนะครับเดี๋ยวเราจะ แล้วก็จะอบอีกต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับก็มันจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้สีมันสวยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จากเมื่อกี้นะครับถ่านเราไม่ค่อยแรงนะครับผมจะเติมไฟเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ เมื่อกี้1ชั่วโมงก็สีก็สวยนะครับจะเติมไฟเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ ให้มันไฟเยอะๆหน่อยนะครับ เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยร้อนนะครับ นี่ครับเติมไฟไปอีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าไก่จะสีจะเป็นยังไงนะครับนี่ถึงเวลา2ชั่วโมงแล้วนะครับเรามาดูไก่นะครับว่าจะสุกไหมนะครับ ครับแม่จะยกขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ ไก่สุกแล้วนะครับเหลืองเลยนะครับ นี่นะครับไก่อบนะครับ นี่อบปิ๊บนะครับ สีสวยเลยนะครับ นี่สุกนะครับ กรอบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหั่นกันนะ
พวกพริกตรงเนี้ย
โอ้สุกงามขนาด
ปนเละ
นี่
หาเตี้ยน ยังฟันเปียไปว่าอย่างก้ามีดอ่ะ
เออมา
แยกเอาถุงยางซุกมือกับยำเลย
มีดบอกคม
มันเหียเนี่ย ขลำเนี่ย
เนี่ยคนหัวนะจะฟ้อง ไม่ใส่ก็ไม่ได้เขากำ
ไก่นะครับส้มตำ
ไปไม่ได้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ
ไปไปวัดก็ไม่ได้เขากำเนี่ย